สวัสดีค่ะ
กิจการน้ำพริกเป็นไงคะตอนนี้
เอ่อตอนนี้กิจการน้ำพริกก็กำลังเดินทางมาถึงปีที่ห้านะคะ ใกล้จะห้าปีเต็มแล้ว จากเมื่อก่อนเรามีชื่อว่าหมูปุยโฮมเมดใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นปุยแสบปากแล้วนะคะ ก็มีน้ำพริกเกิดขึ้นมากหลากหลายรูปแบบนะคะ ซึ่งเป็นการคิดสูตรแล้วก็ทำเองมาโดยตลอดนะคะ สนุกมากค่ะ ทำด้วยความสุขมาตลอดค่ะ
อืม
แป๊บเดียวทำไมมันไวอย่างนี้ปุยฝ้ายหายไปจากหน้าจอคือห้าปีเพื่อมาลุยน้ำพริกเลยเหรอ
โอ้ใช่ จริงๆหายจากหน้าจอไปหกปีนะคะเพราะว่าละครเรื่องสุดท้ายคือเพลงรักเจ้าพระยาช่องวัน
อืม
อืม
หลังจากเรื่องนั้นปุ๊บก็เกิดโควิดนะคะ พอเกิดโควิดปุ๊บเราก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเป็นปีค่ะ แล้วเราก็มีไอเดียในเรื่องของการทำน้ำพริก แต่ว่ามันไม่ได้เริ่มต้นจากการที่จะทำขาย มันเริ่มต้นจากการทำกิน
อืม
อยากที่จะทำน้ำพริกกินนะคะ แล้วเราก็เอ่อพอมันรู้สึกว่าเอออร่อยเรา เราก็เลยเริ่มแจกคนอื่นกิน แล้วก็ทำไปทำมากลายเป็นได้จำหน่ายได้ขายนะคะ แล้วก็เดินทางมาเข้าปีที่ห้าแล้วไวมาก
อืมเป็นสูตรที่แบบตอบโจทย์ตัวเองไหม
ใช่เอ่อสูตรนี้เป็นสูตรเอาแต่ใจ เนื่องจากว่าคนคิดคือเรา คน
อืม
อืม
ชิมก็คือเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรารู้สึกอร่อย เราเอา แล้วไม่ใช่แค่ฟังแค่ตัวเองนะคะ
อืม
พอเราอร่อยแล้วปุ๊บเราก็จะเริ่มให้คนใกล้ตัวชิม เราให้เขาวิจารณ์ตรงๆว่ารู้สึกอย่างไร แล้วก็เอ่อเอามาปรับปรุงพัฒนาต่อนะคะ แต่ว่ามันสนุกตรงที่ว่าเราได้คิดเองนี่แหละค่ะ ว่าอยากให้ได้รสชาติแบบไหน อยากทำน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ห้าหกปีก็ลงตัวแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าลงตัว แต่ว่าตอนนี้เราเรายังคงสนุกกับการคิดสูตรใหม่ๆ เพราะว่าล่าสุดที่มางานนี้ก็มีตัวใหม่ล่าสุดมาด้วย เป็นน้ำพริกแบบแห้งตัวแรกเลย
อืม
ก่อนหน้านี้ทำไม่เป็น แต่ว่ามีแฟนคลับบอกว่าเอออยากกินน้ำพริกที่เป็นเนื้อแห้งๆ แบบ feel โรยข้าวบ้าง ซึ่งตอนนั้นเราปฏิเสธเลยนะว่าเอ้ยทำไม่เป็นแต่ในที่สุดแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเราทำน้ำพริกเนี่ย
อืม
แล้วเราไม่ลอง
อืม
ในสิ่งที่เราทำไม่ได้ มันก็น่าจะทำไม่ได้ไปตลอดนะ อะไรอย่างนี้ก็เลยลองทำค่ะ ลองจนมันอร่อยอะ
อืม
อร่อยมาก
อืมอืม
อืมอันสูตรเดิมที่คิดอะค่ะเป็นเป็นเป็นน้ำพริกอะไรบ้าง
อ่าสูตรเดิมที่มีนะคะ ก่อนหน้านี้จะมีน้ำพริกหมูเสวย น้ำพริกปลาย่าง น้ำพริกเห็ดหอมมังสวิรัติ น้ำพริกเผามันกุ้ง แล้วก็มีแจ่วปลาร้าพริกสด อันนี้คือ mass product ของเรา ห้า ตัวนะคะ
เยอะ
เยอะมาก ซึ่งจริงๆ ถ้าเกิดนับตั้งแต่ทำหมูปุยโฮมเมดไฟทำตัว product มาทั้งหมด ยี่สิบสอง ตัว
โอ
โอ้
เยอะมากจะมีทั้งตัวที่ไม่ใช่น้ำพริก
้
เป็นตัวที่เป็นน้ำพริก มีขนมไทย เยอะมากค่ะ อย่างน้ำพริกเนี่ยที่ทำมาก็สิบกว่าอย่าง แล้วเราก็เลือกมาเฉพาะตัวที่เรารู้สึกว่าทานได้บ่อยๆ ทานได้ง่ายๆ
อ๋อ
เพราะเมื่อก่อนอย่างเงี้ยฝ้ายไปเอาปลาอินทรีมาทำ
อืม
อืม
มันก็ไม่ได้ได้ตลอดแบบของดีๆนะคะ
อืม
บางทีก็เอาเบคอน ซึ่งเราก็รู้สึกว่ากระบวนการมันเยอะเหลือเกิน เราก็เอาอะไรก็ตามที่มันอร่อยแล้วสามารถทำได้เรื่อยๆ
อืม
ทำได้บ่อยๆ เอามา เอามาทำเป็น mass product ซึ่งติดทั้งห้าตัวเลย
โอ้โ
อืม
ค่ะ
หฝ้ายมีวิธีการคิดยังไงคือตคือเอาใจตัวเองไปคิดเหรอว่าฉันอยากกินแบบนี้อืม
อ่า อยากทำอะไร
อืม
ตัวแรกเลยอ่ะ หมูเสวยคือฝัน ฝันว่าได้กินแล้วมันก็รู้สึกอยากกิน
อืม
มันอยากกินแต่มันซื้อไม่ได้ก็เลยทำกินเองค่ะ
อืม
จุดเริ่มต้นคือตรงนั้นจริงๆ ตัวที่สองก็คือปลาย่าง
อืม
ปลาย่างเนี่ยแม่ทำต้มโคล้งแล้วมันเหลือปลาย่างในตู้เย็น
อ๋อ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเออไม่อยากทิ้งอ่ะแล้วเรามีเครื่องน้ำพริกหมูใช่ไหมคะเราก็เลยเอามาลองทำซึ่ง
อืม
ปลาย่างลองทำครั้งแรกคืออร่อยเลยจริงๆแล้วก็ไม่ได้คิดจะขายเหมือนกันส่งให้คนนั้นคนนี้ชิมแล้วก็เกิดการรีวิวจากนักรีวิวขึ้นเพราะว่ามีนักรีวิวท่านหนึ่ง เอ่อฝ้ายรู้จักแล้วก็เคารพพี่เขาก็เลยส่งไปให้ชิมแล้วพี่เขาดันเอาไปลง ไอ จี ให้เลยอ่ะแล้วก็กลายเป็นมีแต่คนอยากจะกินตัวนี้ก็เลยต้องทำ
อืม อืม
ตัวที่สามคือตัวน้ำพริกเผามันกุ้ง มันเริ่มต้นจากเป็นคนไม่กินน้ำพริกเผาค่ะเพราะว่าน้ำพริกเผามันจะมันมากๆแล้วก็หวาน
อืม
เราก็แค่ตั้งโจทย์ว่าเอ๊ะทำไมน้ำพริกเผามันต้องหวานมากแล้วก็มันมากด้วยทำไมน้ำพริกเผาถึงเอามาคลุกข้าวสวยแล้วมันกินไม่ได้
อืม
เราก็เลยตั้งโจทย์จากตรงนั้นแล้วลองทำค่ะลองทำในแบบของเราซึ่งมันก็ได้น้ำพริกเผาที่ต่างจากคนอื่นจริงๆค่ะส่วนอีกตัวหนึ่งคือน้ำพริกเห็ดหอมวีแกนไม่มีอะไรเลยวันนั้นไปทำบุญที่วัดแล้วพอดีเอ่อนำน้ำพริกไปถวายท่านเจ้าอาวาสกับพระลูกวัดแต่เผอิญว่าช่วงเข้าพรรษาพอดีพระทั้งวัดคือฉันเจหมดฉันมังสวิรัติทั้งหมดเราก็เลยเอ่อทำยังไงดีก็คือน้ำพริกที่เอาไปพระฉันไม่ได้ก็เลยกลับบ้านมาแล้วก็คิดว่าจะทำน้ำพริกอะไรไปถวายพระดีค่ะก็เลยเกิดเป็นน้ำพริกเห็ดหอมมังสวิรัติขึ้นค่ะซึ่งมันอร่อยเลย
อืม
แล้วมันก็ได้จำหน่ายไปด้วยค่ะส่วนอีกตัวนึงเป็นปลาร้าปลาร้าเนี่ยเอ่อหนูเป็นคนอีสานที่ไม่ค่อยชอบกินปลาร้าบองปลาร้าผัดดันชอบกินแจ่วปลาร้าพริกสดแบบบ้านๆเพราะฉะนั้นก็เลยลองทำใส่กระปุก
อืม อืม
แล้วขาย
อืม
โอ้โห feedback ดีมันดีทุกตัวแล้วอย่างตัวล่าสุด จุดเริ่มต้นจากแฟนคลับปุยแสบปากบอกว่าอยากกินน้ำพริกแห้งเราก็เลยลองทำซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้เลือกวัตถุดิบหลักว่าจะเอาอะไรประจวบกับภาคใต้น้ำท่วมทุกคน ภาคใต้น้ำท่วมแล้วตอนนั้นเรารู้สึกว่าตอนที่ภาคเหนือน้ำท่วมทางปุยแสบปากก็ช่วยพวกบริจาคมีน้ำมีข้าวสารใช่ไหมคะแต่ทีนี้เนี่ยหนูรู้สึกว่าหลังจากน้ำลดแล้วอ่ะเราจะทำยังไงที่จะให้คนที่เขาประสบ ปัญหาตรงนี้มีอาชีพต่อก็เลยไปสเกาวัตถุดิบที่ปัตตานี
อืม
ก็ได้เป็นตัวปลาทูลัง หรือปลาแมคเคอเรลภาษาฝรั่งเนี่ยนะคะเอามาทำน้ำพริกตัวใหม่ซึ่งเอามาทำแบบแห้งแล้วเอาเนื้อไปคั่วจนฟูเลยค่ะแล้วก็เอามาทำเป็นน้ำพริกแห้งค่ะ
อืม อืม
อืมก่อนหน้านี้มีข่าวดราม่าหน้าเต็มฟีดไปหมดว่าปุยฝ้ายจะเลิก
ปิด
ปิดโรงงาน
ปิดโรงงานเลยทีเดียวคนร้องห่มร้องไห้นะคะเพราะหลายคนยังไม่ได้ชิม
เฮ้ยร้องจริงเหรอคะเขาไม่ได้ด่าเหรอ
มีมีมีคนเขาเขาเสียใจเออ
จริงเหรอ คือจริงๆไม่ได้ปิดโรงงานคือฝ้ายอะประกาศว่าตัวฝ้ายจะหยุดผลิตน้ำพริกตัวเดิมชั่วคราวนะคะ
อืม อืม
อืม
เนื่องจากว่าน้ำพริกเราทำมือหมดมันยังเป็น feel homemade อยู่ทุกคนแล้วก็เทคโนโลยีเราไม่มีนะคะในเรื่องของการทำให้เขาอยู่ได้นานแล้วเราไม่ได้ใช้สารกันบูดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องให้
อืม อืม
food sci เข้ามาดูว่ามันมี ขั้นตอนไหนที่เราสามารถพัฒนาได้
อืม
แบบที่ทำให้น้ำพริกอยู่ได้อีกสักสามวันห้าวันฝ้ายก็ดีใจแล้วเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเวลาได้ไปเขาจะไปแช่ตู้เย็นอยู่ได้หนึ่งเดือนแต่ระหว่าง
อืม
อืม
ขนส่งอ่ะเรากลัวมันเสียนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมาเข้ากระบวนการนี้นะคะเอาน้ำพริกไปตรวจซึ่งเราตรวจมาเรื่อยๆอ่ะตรวจตรวจตรวจสุขภาพของน้ำพริก
อ่า
มากกว่าตรวจสุขภาพตัวเอง
เออ
เออ
เพราะเราต้องไปตรวจไงคะว่าในนั้นมี เอ ดับเบิลยู เท่าไหร่ค่าพี
อ่า
เอช เท่าไหร่มีเชื้อไหม มีน้ำเป็นส่วนประกอบเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการตรวจ สารที่ทำให้เกิดภูมิแพ้
อืม
พวก gluten free พวกกุ้งพวกอะไรเงี้ยเราก็จะมีการแบบไปขอใบรับประกันเขาเรียกว่าใบ cer ในการประกาศว่าน้ำพริกเราเป็น gluten free นะอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตอนนี้มันก็อยู่ในขั้นตอนของการลด
ขนาดนั้น
เอ ดับเบิลยู ของน้ำพริกซึ่งใกล้จะทยอยกลับมาแล้วค่ะทีละตัว
อ๋อระหว่างรอตัวเดิมเราก็เลยเอาตัวใหม่ออกมา
อืม
ใช่
ให้ลูกค้าก่อน
ถูกต้องค่ะระหว่างรอตัวเดิมเราก็ตั้งโจทย์เลยว่าปีนี้เราอยากมีน้ำพริกตัวใหม่กี่ตัวนะคะซึ่ง
อืม
อืม
ฝ้ายก็ตั้งเอาไว้ว่าสามตัวตอนนี้ฝ้าย test ทั้งหมดแล้วอร่อยทุกตัวบอก
นั่น
เออ
เลยแล้วตอนนี้เขาเพิ่งออกมาแค่ตัวเดียวตัวใหม่
อืม
ก่อนที่ตัวตัวใหม่ตัวที่สองจะมาเนี่ยตัวเก่าก็ตามมาด้วยก็ยังคุยกันขำๆกับพี่ตามว่าเธอแล้วถ้ามันมาครบทุกตัวฉันจะทำยังไงอะ
เออ อืม
ฉันมีอยู่แค่สามเตา
เออ
มีอยู่แค่นั้นค่ะ
ขยายโรงงานไหม มีมี plan
นั่นน่ะสิ
มีแพ
ไหม
ไม่มีคน
ลนไหม
มี plan มี plan จะขยายโรงงานแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราทำแบบค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าฝ้ายไม่ใช่นักธุรกิจ
อืม อืม
เออ
อืม
เพราะฉะนั้นเหมือนเหมือนการที่จะขยับแต่ละครั้งมันมันมันต้องมีความปลอดภัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยไม่รีบค่ะ
อืม
อืม
ค่อยๆเก็บหอมรอมริบไปอะไรอย่างนี้แล้วก็เมื่อมีโอกาสก็คิดว่าน่าจะได้ขยายแล้วก็ทำให้มันเป็นมาตรฐานมากกว่าเดิม
อืม
มีใครมาขอซื้อแฟรนไชส์หรืออะไรยังไงบ้างหรือยัง
เยอะมากค่ะ
เหรอ
อืม
มีคนมาขอซื้อสูตรมีคนมาขอเป็นตัวแทน
เออเออ อ่าเปิด
อืม
เยอะเยอะมากยังเลยค่ะยังเพราะว่าจริงๆ
หรือยัง เพราะอะไรยัง
เพราะเป็น
แล้ว
ไม่พร้อมหรือยังไง
ตัวแทนเราก็ผลิตไม่ทัน
เออใช่คือตอนนี้ขายเองก็ไม่
อ๋อแค่ขายเองก็
ขายไม่
พอ
เออ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในรูปแบบของตัวแทนที่ซื้อเราไปทีละเยอะๆเราห่วงน้ำพริกค่ะว่าเขาจะ
พอแล้ว
เออ
ไปดูแลยังไง
อ๋อ อืม
เพราะว่าน้ำพริกเราไม่มีสารกันบูด
เออ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเอาไปเนี่ยเราจะห่วงว่าของมันเริ่มเก่าแล้วแต่เขายังขายอยู่หรือเปล่าผู้บริโภคได้ไปเดี๋ยวเขาก็จะ
เออ
อ่าเดี๋ยวเสียเนาะ
คิดว่าของเราไม่ดีอ่ะ
เออ
อืม
ใช่เราก็เลยรู้สึกว่าการทำจากเราแล้วส่งจากเราอ่ะเรารู้ว่าตอนเนี้ย มันดีหรือเปล่า
อืม
อืม
น้ำพริกเราเราไม่เคยเอาสต็อกเก่ามามาขายค่ะถ้าสมมติมันเหลือจริงๆคือเอาไปกินกัน
อืม
แต่ถ้าสมมติตัวแทนเอาไปเขาอาจจะเก็บน้ำพริกเราไว้นานๆอย่างเงี้ยแล้วเราค่อยออกมาขายใช่
อืม ไม่ไว้ใจเนาะ อืม
อืม
เราเราห่วงตรงนี้เพราะว่า หนูว่ามันมันไม่คุ้มอ่ะคือเราก็สะสม ชื่อเสียงมาประมาณนึงในเรื่องวงการบันเทิงแล้วก็สะสม
อืมอืม
คุณงามความดีในเรื่องของการทำน้ำพริกมาประมาณห้าปี
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เราซีเรียสมากคือเรื่องของคุณภาพของสินค้าก็เลยก็เลยมีความกังวลยังไม่ได้ปล่อยไปไหนค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ภาพลักษณ์ของฝ้ายมาในสายแม่ค้าน้ำพริกมากกว่านักแสดงแล้วไหม
ใช่ เออตอนนี้เนี่ยหนูว่าเป็นแม่ค้าเต็มตัวเลยนะเพราะว่าละครไม่ได้เล่นหกปีนะคะ
เออ เออ
อืม
แต่ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยเวลาไลฟ์ขายของก็ยังมีคนแบบว่าพี่ฝ้ายจะเล่นละครเมื่อไหร่อยากดูละครจัง
อืม
อืม
เลยอะไรอย่างเงี้ยเขายังคิดถึงละครที่เราเล่นอยู่แล้วก็หลายๆท่านก็จะถามว่าเมื่อไหร่จะมีงานเพลงบ้างจริงๆฝ้ายยังรับคอนเสิร์ตอยู่นะคะเวลาเป็นอีเวนต์แค่ว่าละครไม่ได้รับเพราะมันใช้เวลามากแปดเดือนถึงหนึ่งปีเช้ายันค่ำแต่
ใช่ อืม
อืม
ว่าจริงๆตอนนี้ฝ้ายยังคงคุมน้ำพริกเอง ทุกวันนี้นะคะยังคงเข้าครัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาและชีวิตตอนนี้คือทุ่มเทให้น้ำพริกทั้งหมดเลยคือตอนนี้เราเราพักไม่ได้เราทิ้งไม่ได้ค่ะเพราะว่ามีลูกน้องแหละ
อืม
ที่เราต้องดูแลเขา
งานละครก็เลยขอพักไว้ก่อน
พักไว้ก่อนก็ถ้าทุกอย่างลงตัววันหนึ่งถ้าเราแบบแข็งแรงขึ้นในตัวของมันเองอะนะคะเราก็น่าจะมีเวลาที่จะไปทำอย่างอื่นมากขึ้น
อืม
เป็นเพราะกินน้ำพริกทุกวันเทสทุกวันหรือเปล่าถึงได้ทรวดทรงยังคง
อืม
ดีอย่างนี้
เกียร์ขี้แตก <laughs> ล้อเล่น คือจริงๆจริงๆเป็นคนทานเยอะมากค่ะทุกคน
เออ
อืม
แต่หลายๆท่านถามว่าแล้วทำไมไม่ออกเลยทำไมตัวไม่ขึ้นเลย
อืม
เออ
พี่ลองมาเป็นหนูนะ
อืม
หนูทำงานหนักมากหนู
มันหนักจริงๆใช่ไหมเออเออเออ ไม่มีเวลาได้อ้วนเลยอ่ะ
ไม่มีเวลาคืออย่างนี้เจ็ดโมงครึ่งเราก็เข้าครัวแล้วอะทุกคน
อ่า
อืม
เราก็ทำทั้งวันทำงานในครัวเสร็จปุ๊บเราก็มีงานอย่างอื่นที่ลูกน้องเอามาให้ดูอีกต้องเป็นคนจ่ายตังค์นั่นนี่นู่นเคลียร์ทุกอย่างอีก เออไหนจะสั่งของที่ต้องผลิตวันถัดไปมานั่งวางแผนการอีกตอนกลางคืนกลับบ้านไปหนูก็ต้องไปเก็บขี้แมวเก็บทำความสะอาดบ้านเพราะบ้านไม่มีแม่บ้านนะคะ
อืม
เออ
ทำความสะอาดบ้านเองทั้งหมดอาบน้ำเสร็จหนูก็ต้องไลฟ์ต่อตอนกลางคืน
เออ
ถึงดึกดึกดื่นดื่นนะคะแล้วตื่นเช้าก็ออกไปทำครัวอีกมันวนอย่างเงี้ยค่ะคือสิ่งที่เรากินไปมันเอาไปใช้หมดเลยอ่ะมันใช้
อืม
อืม
ตลอดเลยอ่ะมันก็เลยไม่ขึ้น
อืม
อืม
ค่ะก็เลย plan ที่จะมีน้องมีครอบมีให้สมบูรณ์แบบเป็นครอบครัวก็เลยเป็นยังไงตอนนี้
คิดว่าปีนี้ต้องแล้วค่ะเพราะว่าเอ่อเข้าสามสิบแปด
เอออายุพอดีเลย
ไข่ก็ยังไม่ได้เก็บนะคะ
เออใครไม่เก็บ
ไม่รู้ไข่ฟอหรือเปล่าตอนนี้นะคะก็ก็ตอนนี้ต้องพบแพทย์แล้วค่ะด้วยด้วยด้วยการทำงานของเราการพักผ่อนแล้วก็อายุนะคะไข่อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยการพึ่งวิทยาศาสตร์พึ่งคุณหมอน่าจะปลอดภัยกับลูกมากกว่า
เออ อืม
อ๋ออยากมีลูกเหมือนกัน
คิด
แฟนเรียก
เนาะ
ว่าปีนี้
ร้องไหมคะฝ้าย
เขาเรียกร้องมาตั้งแต่ปีแรกแต่เราก็ไม่พร้อมเพราะเราเรา
อืม
โอ้ไม่ได้แล้วนะสามแปดแล้วเนาะ
เอาตรงๆนะหนู หนูเล่าให้ฟังเลยคือหนูเป็นแนวแบบ
อืม
มันอาจจะดูไม่ไม่ไม่ค่อยเข้ากับหน้านะแต่หนูเป็นคนปฏิบัติธรรมตั้งแต่อายุยี่สิบเอ็ดอะเนาะ
อืม อืม
เราก็เข้าใจธรรมชาติ ของชีวิตอะแล้วก็เข้าใจธรรมะเยอะขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆเราไม่อยากไม่อยากมีลูกแล้วเพราะเรา เหมือนชีวิตนี้เราก็ทุกข์แล้วกับการที่ทำให้คนอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็กลัวว่าวันนึงถ้าเรามีลูกเราจะไปยึดกับเขาอีก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ดีก็ไม่ได้สติค่ะว่า จริงๆถ้าเราปฏิบัติธรรมมาตลอดแล้วเรากลัวที่จะต้องมีลูกกลัวว่าเราจะห่วงเขาไหมกลัวว่าเขาจะเป็นยังไงหมายความว่าเราสอบตกนะพี่ที่เราปฏิบัติธรรมมาเพราะเราปล่อยวางได้ไม่จริงทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติเพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจแล้วว่าปีนี้จะมี
อืม อืม อืม
ใช่ก็คือเป็นของขวัญให้ทั้งแม่เราแม่เราอยากได้หลานมากแล้วก็เป็นของขวัญให้ทั้งสามีเพราะเขาชอบเด็กมาก
พี่บุ๋มปนัดปนัดดาเป็นไอดอลของคุณตู่ปิยวดีแล้วพี่บุ๋มก็น่าจะเป็น
อืม
<laughs>
ไอดอลของฝ้ายได้ด้วยเช่นกัน
ใช่ ใช่คือเราเราก็จะไม่ย่อท้อนะถ้าปีนี้ไม่ติดยังไงก็เอาวะปีหน้าก็ยังมีอ่ะ
อืม
อืม
เรา
สี่สิบก็ยังมีได้
เราก็ทำไม่ได้เนาะเออ
อืม
ใช่ต้องทำให้ได้จริงๆถ้าเรามั่นใจว่าเราเป็นคนดีนะแล้วเรามั่นใจว่าสามีเราเป็นคนดีนะเออมันน่าเสียดายนะคะที่เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้
ผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่งอ่ะ
คนดีๆอะ
ถ้าเขาถ้าเขา
พร้อมแล้วเออเออ
ถ้าเขาเป็นคนดีแล้ววันหนึ่งเขาจะต้องให้กำเนิดใครสักคนหนึ่งที่มีคุณภาพมาในโลกใบนี้สักคนหนึ่งอ่ะ
อืม อืม
อืม
มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนี่มั่นใจว่าตัวเองดีซะด้วยนะ
อืม
เออ
ไม่เราเราก็มองว่าเรามองมองโลกมองโลกแบบความตามความเป็นจริงแล้วก็
แก้ไขให้พี่ค่ะ
อ่ะ
เออ
มองโลกตามความเป็นจริงแล้วก็เราใช้ธรรมะในการดำเนินชีวิตเนาะแล้วก็สามีเราเขาก็เป็นคนจิตใจดีเราก็มองว่าวันหนึ่งถ้าเรามีลูกเราจะสอนสิ่งเหล่านี้ให้เขาอย่างเต็มที่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ตัวเขา
เออ อืม
จะดำเนินชีวิตยังไง
อืม อืม
อืม
เราจะพึ่งธรรมชาติก่อนไหมหรือว่าไง
เออธรรมชาติเหรอคะหนูกลัวติด
อ๋อ
กลัวติดแล้วอะไรรู้ไหมพี่กลัวลูกไม่สมบูรณ์
อ๋อ
อ๋อเข้าใจแล้ว
ก็เลยกลัวเพราะอายุเราเยอะ
เรา
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ต้องพึ่งวิทยาศาสตร์เพื่อให้ได้ครบ
ใช่อย่างน้อยแบบ อย่างน้อยก็ ตรวจได้ว่าตอนนี้ลูกเราแบบเขาปกติหรือเปล่า
เอาคนเดียวหรือแฝดดี
อืม
ใจหนูอยากแฝดเลยไม่ไม่ไม่อยากท้องหลายทีกะ
เออเออ
เออ
ทำแฝดเก้าเลยพี่
เออ
เออ
ทีเดียวเลย
<laughs>
เออมีใครจะจองสีขาวสีดำตัวไหนไหมคะ
เอ๊ะว่ามาคู่เอาเอาหลายๆคน
กะว่าแบบใส่คู่เลยค่ะแต่ตอนแรกพี่ตามเขาไม่อยากให้เราใส่คู่เขาบอกว่าเราไม่ค่อยแข็งแรงเขากลัวเราไม่ไหว
เออเออเออ
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมัน หนูว่าไม่มี
ใช่เพราะคู่มันก็เหนื่อยนะอืม
เหนื่อยอยู่เหนื่อยอยู่แล้วเราทำงานหนักแต่หนูจะลองใส่คู่เพราะเราไม่ได้หมายความว่าจะติดทั้งคู่
อืม เออ
ค่ะเผื่อไว้
เออเออเผื่อไว้เผื่อ
ใช่
อ๋ออ๋อ
ไว้
ค่ะเป็นกำลังใจให้เราด้วย
ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าแล้วกัน
เออ
อุ้ย
เออ
ขอให้ติด
อ่ามีอะไรฝากแฟนๆไหมคะที่คิดถึงฝ้ายมาว่ามา
ค่ะก็ฝากนะคะแฟนๆของปุยฝ้ายนะคะหลายๆท่านยังคงจำกันได้อยู่นะคะก็ฝากด้วยนะคะทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น
อืม
Instagram หรือว่า TikTok Facebook นะคะ YouTube ก็กำลังจะมาอีกรอบหนึ่งนะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากเลยคือปุยแสบปากนะคะก็ น้ำพริกรสชาติโบราณที่ทำโดยคนรุ่นใหม่นะคะเราก็พยายามรักษาเอกลักษณ์ของการทำอาหารแบบไทยเอาไว้ด้วยการที่ไม่พยายามประดิษฐ์และดัดแปลงอาหาร ให้มันมากเกินความจำเป็นนะคะใช้วัตถุดิบเหมือนที่คุณย่าคุณยายเราทำให้กินนะคะใครกินก็จะรู้สึกว่า เหมือนได้กลับไปกินสมัยคุณยายโขลกให้ซึ่งอันเนี้ยเรา ค่อยตั้งใจนะอยากจะยกระดับน้ำพริกให้มันไปทั่วโลกไปเลยทุกคน
อืม อืม
น้ำพริกเป็นเมนูที่คู่ครัวไทยมานานแล้วแต่ถูกด้อยค่ามาเยอะแล้วเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ฝากช่วยชิมน้ำพริกกันด้วยนะคะ
อืม
จ้ะ
ค่ะฝากแฟนๆคลิปบันเทิงแล้วก็ไทยซุปตาด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ฝ้ายแล้วก็ปุยแสบปากฝากติดตามด้วยแฟนๆของ Real Ent ด้วยค่ะ
เออ
โอเค
ถ่ายรูปแล้วก็